ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hearts of Iron IV Mod Kaiserreich นะฮะ วันนี้ก็มาต่อจากเมื่อวานเลยเนาะ ที่นี่นะฮะกับญี่ปุ่นผมก็พยายามจะดันอยู่คือนะครับ เพราะญี่ปุ่นตอนนี้ก็ยกพลขึ้นบกมาแล้ว ขยันยกด้วย แล้วก็ไม่รู้ที่ห้าว่าจะจบยังไงด้วยนะครับผมก็ ยกหลายที่มากเลย นี่แหละครับ ทีนี้ก็พยายามจัดการอยู่นะ จัดการยากอยู่เอาเรื่องอยู่ พยายามที่จะดันญี่ปุ่นกลับไป เรามีเยอะกว่าชนะอยู่แล้ว มาอัพโฟกัสตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เรื่องเรืออีก เราต้องการเรือเยอะแยะเลยนะฮะ เราไม่มีเรือใช้ เรือที่คนทำก็เป็นพวกเรือประจัญบานนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้อ่ะ โอเค เพื่อนมาทันอยู่ เพื่อน ก็มาทันอยู่แหละ หูเราเนี่ย ตรงหูหนานี่ก็ไม่ได้ประกาศสงครามนะ อยากจะยกคนขึ้นจริงๆเลย แต่มัน มันทำไม่ได้ ดูสิครับ ก็ไม่ได้อะ เรือซ่อมอยู่อะ ซ่อมนี่แหละ มันก็มีเยอะอยู่นะฮะ ก็โฟกัสตรงนี้เสร็จแล้วก็ว่าผมจะไอ้นี่อัพโฟกัสไปเรื่อยๆ โอ้ยต้องการทหารเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ดูก่อน ทหาร มาเยอะๆเลย อ่ะ แล้วก็พวกนาวิก นาวิกอยู่ไหน นาวิกโยธินเนี่ย เอาพวกนี้ก็ได้ อ่ะ หืม อะไรเนี่ย ทำมันเละอย่างเงี้ย อ๋อ สงครามโลกเกิดแล้วครับ ครั้งที่สอง นอรัสเซียเขาก็ กับอินเดียนะ อินเดีย ก็เอ่อ อันนี้ฮะ รัสเซียกับเยอรมนี ตรงนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ส่วนอเมริกากลางก็ใกล้จะรวมชาติแล้วฮะ อเมริกาใกล้รวมชาติแล้ว ตรงนี้ก็ตีกันเองอ่ะ ใช่ จริงด้วย เขาตีกันเอง ไม่รู้จะได้ถึงยันมอสโกหรือเปล่า แต่ของผมนี่แหละ ขึ้นโพยกคนขึ้นยังไงดี โอ้ย อีกแล้ว ขยันจังวะ โอเคครับ ผมจะ ไอ้นี่นะฮะ โอ้ย เซอร์เบียเขาประกาศกับมหาสหรัฐออสเตรเลียแล้ว รอบแล้วไม่จำ รอบนี้เอาใหม่ ยูเครนเขาประกาศสงครามมาสองสามฝ่ายแล้ว ก็ของผมก็ยังไม่จบอันนี้เลย มันจบไม่ได้เนี่ยแหละ เพราะว่าในนี่นั่นแหละ มองโกเลียโดนเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ่ารัสเซียอย่างนี้มีกบฏอยู่นะฮะเป็นฟรานซิสกองทัพตะวันออกไกล กองทัพมาแล้ว
准备完毕，长官。
ดันเลย โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าตรงนี้ อ๋อรับสนับสนุนจากญี่ปุ่นนี่ ญี่ปุ่นตรงนี้ไม่แพ้เลย จะรวมชาติก็รวมไม่ได้ ตรงยูนานก็เตะออกฝ่ายไม่ได้ด้วย เพราะว่าเรายังยกกลุ่มไม่ได้นะฮะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยโอ้โห ขยันยกกันวะ สำเร็จ โอเค พักรบแล้วฮะ รวมชาติมา รวมชาติตรงบนมาก่อน โอเคครับ เกาหลีใต้เดี๋ยวเราได้เกาหลีใต้มาด้วย อ่ะ ต่อจากนี้ก็ ลบฝ่ายเรียบร้อยฮะลบฝ่ายแล้วไป ไปอังกฤษกันโอ้โหนานจังวะ เอาดิผมจะรวมชาติแล้วนี่ โอเค เกาหลี ผมจะประกาศสงครามกับยูนาน ฮะ ผมจะรวมจักรวรรดิชิงไว้ใต้อาณาอันเดียวของฉัน จะชนะว่าได้ ตรงนี้ก็ยอมไปแล้วขยันไม่จะลงครับ ผมจะปลดปล่อยเกาหลีนะฮะ อ่ะ เป็นสาธารณรัฐเกาหลีเป็นสาธารณรัฐไปแล้วตรงนี้ นี่รวมฝ่ายอยู่อ่ะรับรองเอกราชด้วย เดี๋ยวเราก็จะได้อันนี้มาอยู่ละแค่นี้เดียวก็ได้ละ ที่เหลือแค่ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ รวมชาติ ตรงนี้ยกไม่ขึ้นหรอกเรือไม่มีตรงนี้อีกเซี่ยงไฮ้ แต่ว่าคนรับรองมันเยอะ เป็นไปไม่ได้ที่จะยกคืนนะนะ ก็ครับผมก็ เออทำอะไรดี เอ่อ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก ไปดูตรงด้านยุโรปดีกว่าฮะ คืออัพกันเลยละ เขาอืมเยอรมันประกาศสงครามสองฝ่ายแล้วครับเป็นในนี่แต่ทหารรัฐออสเตรียออสเตรียเนี่ยทำไมดูอ่อนจังเลยเพราะว่าเขายังดันเซอร์เบียไม่เข้าเลย เซอร์เบียสองฝ่ายเอง แล้วก็อย่างเงี้ยแทบไปดันไม่เข้าเลย สงครามมันสองฝ่ายด้วยแหละถ้าเยอรมันชนะตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ อืมถ้า ดึงอันนี้เข้ามา ตรงนี้ได้ก็ดีเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าฝ่ายหรือเปล่า ฝรั่งเศสก็นะฮะยังไม่ได้บยังไม่ได้กลับบ้านเลย อินเดียตอนนี้ก็กลายเป็นสาธารณรัฐนะฮะ แหมรู้สึกว่าจะดีจริงๆเลย ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก อ่าชนะแล้วนะ เนี่ยชนะโรมาเนียแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้ก็ยึดโอ้โหดันมาไกลอีกนะครับ มันก็สูสีอะสูสีกับพวกเปอร์เซียด้วยก็โดนรุมจากพวกนี้ด้วยก็นั่นแหละ อ่าฝรั่งเศสประกาศสงครามกับไอ้นี่นะฮะประชาคมแล้วแล้วก็ดึงอันนี้เข้ามาด้วย โอเค อยากรู้ว่าอเมริกันจะเข้าหรือเปล่า อยู่แล้ว รอเงี้ยก็จะได้ตีแล้ว เรียบร้อยครับ ยูนหนาน มันเป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เลย ยูนหนานนี่เราก็ไม่ได้นี่ไว้นะ เรียบร้อยครับอเมริการวมชาติแล้ว เรียบร้อยรวมชาติแล้วฮะอเมริกา เราดูว่าเขาจะเลือกฝ่ายไหน ตรงนี้เป็นอเมริกัน เขารวมชาติแล้วเราดูกันว่าเขาจะเข้าฝ่ายไหน ช่างน่าลุ้นจริงๆเลย เราประกาศเป็นสงครามกับใครวะเนี่ย เรือที่ที่ไหนเนี่ย เอานี่ไหนก็สร้างเรือแล้วล่ะอ่ะสร้างมา มันต้องใส่ของกันเอามาของ อ่ะ พอยังยังอีก อ่ะ โอเค ได้มาลำนึงนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็อ่ะค้าขาย ตรงไหนวะ อ๋อทำไมไม่ได้อ่ะอ๋อเอ้ยก็ไม่ใช่นี่ อ๋อพักรบกับเราด้วย โอ้เสียดาย ตอนไหนเนี่ย สี่ศูนย์กันยาโอ้โห ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ได้อยู่ อังกฤษกับพีชไหนไกลกันเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรอัพแล้วอ่ะ ก็ วิศวกรก่อสร้างแล้วกัน อ่า จะบอกว่า จะบอกนะว่า เออ ประชาคมฝรั่งเศสโดนจักรวรรดิเยอรมันดันมาขนาดนี้เลย ถือเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย รู้สึกว่าเยอรมันจะชนะสงครามนะรอบนี้ ไม่รู้ครับ ก็เดาๆไป อืม โรงงานพลเรือนนี่ควรมีนะ เยอะด้วย เอ้ย ญี่ปุ่นประกาศสงครามผิดฝั่งหรือเปล่า ทำไมนี่ เออ มันเป็นทางเลือกของเขาแล้วนะ อ่ะ พยายามจะผนวกหนูหา หูหนาน อ่า อยู่หนานขึ้นมาฝ่ายเรานะฮะ กันยายังถึงออกัสอยู่เลยโอเคครับ เราจะได้รวมตรงอื่นไปก่อน ตรงนี้นะฮะ ไป โอเคครับ ไป ยาวๆเลยครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ประกาศสงครามกับ อ่า อันนี้นะฮะ ก๊กหมาแล้วครับผม จะสั่งทหารเข้าไปเลย
准备完毕，长官。
น่าจะไหวอยู่ครับ ข้างล่างนี่ปล่อยไปเลยก็ได้ เพราะยังไงก็มีแนวกันอยู่แล้ว เฮ้ย กำแพงเมืองจีนนี่มันยาวมากนะ ถ้าไม่ติดไอ้ตรงเนี้ย แม่น้ำเนี่ยก็คงไม่พังหรอก เพราะว่าตั้ง โอ้โห สร้างได้ยาวเลย หลายหมื่นกิโลเมตรเลยนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ประกาศสงครามกันตรงนี้เสร็จแล้วครับ จินเจียงเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาเลย ก็ได้รวมชาติสักที ถึงหยินชวนแล้ว โอเคครับ ก็ได้จะไหวอยู่ พวกเขามีทหารไม่ค่อยเยอะหรอก เราก็น่าจะไหวอยู่ ตรงนี้ก็ประกาศสงครามไปแล้วนี่ เดี๋ยวก่อน
有何指示？
ในฐานะที่เราจะรวมชาติ โอเค ไปลานโจ ไปดูยุโรปบ้างดีกว่าครับผม ตรงนี้ปล่อยไปก่อน ตรงนี้ไม่ทันเลย ไปดูยุโรปบ้างครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในยุโรป เอาคนพวกตีกันนะฮะ เอาดูผมไม่รู้ว่าผมพูดผิดว่านี่ทำไมปารีสโดนกลับคืนมาแล้วนะฮะ เพราะเขาแข่งกันมาก เกิดจากที่เยอรมนีต้องย้ายกองทัพไปตรงนี้นี่แหละ ก็นะฮะทำให้มันยุ่งยากนิดหน่อย ผมนี่ก็รวมชาติต่อไปนะฮะ ของใครเนี่ย โอเคแล้วก็หมานะฮะไป นะครับผม พวกมาเสร็จแล้วก็ไปที่จินเจียงต่อ ก่อน โอเค โอเคครับไป นะครับก็พูดกับจินเจียงต่อนะครับผมก็ ยุนหนานก็ก็เป็นอยู่แล้วนี่ นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการประกาศสงครามกับทิเบตเพิ่มไปด้วย เพราะเราจะรวมชาตินะฮะ ไป โอเคแล้วก็รวมชาตินะครับผมอ่า มองโกเลียก็ เดี๋ยวเขาก็เข้าอยู่แล้วฮะเพราะผมถ้าประกาศสงครามแบบนี้ปุ๊บมองโกเลียเขาจะเข้ากระโดดเข้ามาแน่นอน เขารับรองเอกราชอยู่ นี่ โอเคครับจะพึ่งดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวมันจะต้องหลายต่อสงครามหลายด้านไม่เรื่องดีไม่ไหวแน่ โอเคครับไปอยู่ ย้ายไปอย่างนี้เลยก็ได้ น่าจะไหวอยู่ครับ
准备移动
อีใกล้จะชนะแล้วมึงนี่ ตะลุมบอลกันอยู่ โฮต้าโฮด้าโฮทันโฮทัน เมืองหลวงเขา เดี๋ยวทหารก็โอเคได้ละ ได้แค่ร้อยกว่าพลเองแล้วนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยก็ได้อยู่ เอ๊ะเกาหลีเกี่ยวอะไรเนี่ยเขาเป็นเด็กน้อยอยู่นะ ทหารเขาก็ไม่มี ยึดเมืองหลวงไม่ได้ไม่ได้เฉยเลย ไป ถ้ายังไม่ได้เมืองหลวงแล้วก็ไปต่อ ถล่มเลย ถล่มให้จมไปเลย นี่นะฮะ โอเค ผมก็ ดันไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ นิดเดียวเองดันไปสวยครับเราเขายอมมาแล้ว มา ผนวก เสร็จแล้ว
有何指示？
ผมจะแยกตรงนี้มาอีกสักแค่นี้เฮ้ยกดสิครับ
准备完毕，长官。
อ่ะแค่นี้แล้วกันนะฮะแล้วก็จะย้ายตรงเนี้ยอ่ะ ให้ตรงนี้ไปกันตรงนี้ไป
有何指示？
อันนี้ก็มาตรงนี้ หูหนานนี่ยังไม่ได้อันนี้เลย เอ่อซินเจียงซินเจียงไม่ได้เราต้องรวมชาติมันไม่ทางหรอกอ่า โอเค จะได้ยังเลยตรงมองโกเลียยังไม่ถึงไหนทหาร รอทหารแป๊บนึงนะ ให้เขาเดินไป โอเคครับผมก็ เดี๋ยวต้องปัดแนวรบไปด้วย โอเคครับปุ๊บแนวรบเสร็จแล้ว นิยมประชาธิปไตย อืม เออ อ่า ตรงนี้ก็ อืม อ่ะอันนี้กันนะฮะ ตรงนี้ก็ยังรวบรวมไม่ได้เนาะก็รอกัน โอเคถึงเวลาแล้วผมว่าไป ไม่กลัวหรอกเรามันยิ่งใหญ่เอ้ย ไม่ใช่อินเดียเข้าไม่เอานะ ไม่หรอกมั้งเออไม่ไม่เขาอยู่คนละฝั่งคนละฝ่ายเลย ไหวอยู่ครับไหวอยู่ ตรงนี้ก็ยืดเยื้อยาวมากเลยอะ รัสเซียก็ลุกลึกคืบมาเรื่อยๆแต่ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะชนะแต่ดันโดนดันกลับมาแล้ว ทิเบตเราเหมือนจะชนะนะ แล้วเขาไม่รวมฝ่ายกันด้วย มันแค่เด็กอยู่เลย ไลลามะหรือเปล่า จริงๆในไคเตอร์ไลท์นี่รวมชาติไม่ยากนะประเทศจีนยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แค่ต้นเกมจะค่อนข้างจะไอ้นี่หน่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ เกือบตายเล็กน้อย ซับ supply ก็ โอเคอยู่ supply โอ้โหก็ได้อยู่ supply มีอยู่ เครื่องบินเรือ อินเดียทิเบตยอมมา ก็เขาเอาสิก็ให้ของเขาไป ตรงนี้ก็เอาตรงนี้ไปก่อน ส่วนตรงนี้ก็ เอาตรงนี้กัน ส่วนตรงนี้ก็อัพเดี๋ยวมาอัพปืนนี้ตรงนี้ อัพปืนให้มันทันสมัยเล็กน้อยมันเก่าเกินไปเก่ากักเลย นี่ฮะก็ อ่ะ เอาไงกัน ดันขึ้นไป น่าจะน่าจะได้อยู่ เออ การเชื่อฟังอะ อยู่นานนี่ก็เป็นนี่ของเรานะฮะ ทำไมเพิ่งประกาศอะเห็นว่าประกาศตั้งนานคนประกาศตั้งต้นเกมแล้ว นี่พยายามยกขึ้นอยู่นะครับไม่ธรรมดาเลยจังหวัดจังหวัดว่าอาณาจักรฝรั่งเศสอย่างนี้ เขาจะรวมชาติแล้วเนาะ โอเค เออเขาเป็นหุ่นเชิดอยู่อะแต่ผมอยากให้เขาเออเข้ามารวมชาติเราอะ โอเคเดี๋ยวผมจะไอ้ตรงนี้กันหูหนานี่มา ไปมารวมกันแล้ว ดันยากอะเนี่ยมันไหวอยู่มั้ย อ่าตรงนี้รีบๆจบแล้ว โอเคกำลังก็เยอะกว่าเราแพ้ได้ไง เรียบร้อยฮะ ชนะตรงนี้แล้วหนึ่ง โอเคครับใกล้รวมชาติแล้ว โอเคฮะผมก็รอให้ตรงนี้เนาะเฮ้ยประกาศได้เลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหากัน เอโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะเชื่อฟังเอา ได้แล้วก็ ไม่มีมากฮะ โอ้โห อะไรขนาดนั้นเสร็จแล้วฮะ ก็บุกเลย บุกเลยปึ๊บ โอเค อาจจะยากหน่อยแต่ได้อยู่ นายก็เข้ามาด้วยสิ โอเค จะได้ดันตั้งรอบๆเลยการล้อมเมืองไงชนะอยู่แล้ว ไม่ยากนะการล้อมเมือง ถึงจะมันจะบุกยากเล็กน้อย แต่ตรงนี้ก็แนวว่าง นี่ก็แนวว่าง ดันเข้ามา ดันเข้ามาเลยโอ้ยเนาะ เฮ้ยตรงนี้เรามีกำลังเยอะกว่านะ
准备完毕，长官。
แต่ดันยากอยู่
追！
ฮอนี่ก็เป็นเมืองหลวงนั่นแหละ ตรงนี้ว่างตรงนี้แนวว่างดันมาเลย กันทหารเขาไว้ มันจบยากแต่มันก็ไม่ได้แย่
是的，长官。
โอเค โอเคฮะไหวอยู่ไหวอยู่ นี่พยายามดันอยู่ ไปฮั่นโจวเลยปะ ไหนห้องข้างไหนนี้แล้วฮั่นโจวแล้ว สวย เรียบร้อยฮะยอมเออ เรียบร้อยฮะ เอาละครับคนดูครับวันนี้ก็ รวมชาติแล้วฮะเอ้ย รวมชาติแล้วครับตรงนี้ก็เป็นลูกน้องแล้วเนาะก็ถือว่า น่าจะรวมชาติแล้วแหละ เหลือโฟกัสนิดหน่อยยังไม่ได้อัพนะครับผม ก็ เอาละครับวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วเนาะที่ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็เนาะ ก็ขอบคุณเข้ามาดูครับผมอ่าครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ